ต่อไปครับสูตรนี้จบแล้วก็ขึ้นสูตรใหม่เลยครับ ขั้นตอนทำรูปต่อไปครับว่าทำไง กมฺมธารโยทิคูติจะวรเตครับ กมฺมธารโยติปะทังจาอันว่าบทว่ากมฺมธารโยด้วยทิคูติปะทังจาอันว่าบทว่าทิคุด้วยวรเตย่อมตามไปเอาขึ้นสูตรที่3 4 1ครับอุเพตปุริสาครับ อุเพตปุริสา แปลสูตรนะครับกมฺมธารโยจะอันว่ากมฺมธารยสมาสด้วย กมฺมธารโยจะอันว่ากมฺมธารยสมาสด้วย ทิคุจะอันว่าทิคุสมาสด้วย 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 อุเพทั้งสอง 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 ตปปุริสามีชื่อว่าตปปุริสะตปปุริสามีชื่อว่าตปปุริสะตปปุริสามีชื่อว่าตปปุริสะโหนติย่อมเป็น ตั้งกมฺมธารยสมาสและทิคุสมาสทั้งสอง มีชื่อว่าตปปุริสสมาส ตั้ง กมฺมธารยสมาสและทิคุสมาสทั้งสอง มีชื่อว่าตปปุริสสมาส สูตรนี้เป็น สัญญาสูตร ต่อไปครับวุตินิมนต์พร้อมกัน อุเพกมฺมธารยทิโคสมาสาตปุริสสัญญาโหนติ กมฺมธารยทิโคสมาสาอันว่ากมฺมธารยสมาสและทิโคสมาสทั้งหลายอุเพทั้งตปุริสสัญญามีชื่อว่าตปุริสาโหนติย่อมเป็นกมฺมธารยทิโคสมาสาอันว่ากมฺมธารยสมาสและทิโคสมาสทั้งหลายอุเพทั้งตปุริสสัญญามีชื่อว่าตปุริสาโหนติย่อมอุเพวิเศษณะของกมฺมธารยทิโคสมาสากมฺมธารยทิโคสมาสุทกตาในโหนติโหนติอาขยาตบนกตุวังตปุริสสัญญาวิกติกตาในโหนติอุเพวิเศษณะของกมฺมธารยทิโคสมากมฺมธารยทิโคสมาสาสุทกตาในโหนติโหนติอามตปุริสสัญญาวิกติกตาในโหนติ ตัวนี้มาดูสังวนาสูตรครับการอธิบายสูตรด้วยการตั้งรูปวิเคราะห์เป็นประเภทปัทถวิคหสังวนานะครับ ตัสสะปุริโสตปุริโสนะครับ ปุริโสว่าบุรุษ ปุริโสว่าบุรุษ ปุริโสว่าบุรุษตัสสะรัญโยของพระราชานั้น ตัสสะรัญโยของพระราชานั้น ตาปุริโสชื่อว่าตาปุริสะ ตาปุริโสชื่อว่าตาปุริสะแปลว่าบุรุษของพระราชานั้น บุรุษของพระราชานั้น ตัวนี้มีการซ้อนปากเข้ามานะครับ ตปปุริโสครับมาจากตากับปุริสะบทเป็น สมาสตัวของเขาเองก็วิเคราะห์เป็นเลยครับฉัตถีตาปุริสสมาสใช่ไหมครับโดยมีอัดของบทหลังเป็นประธานนะครับนะ มาดูนะครับตาปุริสะสะทิสตตาอายัมปิสมาโสอนวัฏฐสัญญายะ ตาปุริโสติวุตโตครับ อายัมปิสมาโสอันว่าสมาสแม้นี้ อายัมปิสมาโสอันว่าสมาสแม้นี้ วุตโตถูกกล่าวแล้ว วุตโตถูกกล่าวแล้ว ตาปุริโสติว่าตาปุริสะ ตาปุริโสติว่าตาปุริสะ อนวัฏฐสัญญายะด้วยสามารถแห่ง ชื่อ ด้วยชื่อครับด้วยชื่อ ตามความตามอัดครับ ด้วยชื่อตามอัดครับ อนวัฏฐสัญญายะด้วยชื่อตามอัด อนวัฏฐสัญญายะด้วยชื่อตามอัด ต่อไปตาปุริสะสะทิสตา สะทิสะศัพท์เป็นศัพท์ประเภทไหนครับ เป็นคุณศัพท์นะครับนะกิจคุณศัพท์นะ สะทิสะนะครับเป็นกิจคุณศัพท์นะครับ มาลงตตปัจจัยในภวัตทิศไปเลยได้ไหมไม่ได้ลิหาสุนันที่เป็น ชาติมีไหมครับ ไม่มีโยกอิมัสสะสมาสสะเข้ามาครับ ข้างหน้าตปริสะสทิสตาไซ อิมัสสะสมาสสะตปริสะสะทิสตา เพราะความที่แห่งสมานี้ เพราะความที่แห่งสมานี้ เป็นสมาสอันเหมือนกับตปปุริสะศัพท์ เพราะความที่แห่งสมานี้เป็นสมาส อันเหมือนกับตปปุริสะศัพท์ ต่อไปดูความอธิบายเพิ่มเติมครับเดี๋ยวค่อยอธิบายทีเดียวครับหิจริงหิเหมือนอย่างว่าครับ หิเหมือนอย่างว่า หิเหมือนอย่างว่า ตาปุริสสโทอันว่าตาปุริสศัพท์ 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 อติวโต เป็นไปล่วงแล้ว อติวโตเป็นไปล่วงแล้ว คุณังซึ่งคุณ คุณังซึ่งคุณ คือวิเศษณะครับ คุณังซึ่งคุณคือวิเศษณะ ยถาฉันใด ยถาฉันใด อายังสมาโสปิแม้อันว่าสมานี้ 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 หลังอายังสมาโสปิให้ใส่คุณมติวัตโตเหมือนกับอยู่ข้างหน้าเข้ามาครับนะ ให้ใส่คุณมติวัตโตมาครั้งหนึ่งนะครับในแปลนนะ อติวัตโตเป็นไปล่วงแล้ว อติวัตโตเป็นไปล่วงแล้ว คุณนางซึ่งคุณคือวิเศษณะ คุณนางซึ่งคุณคือวิเศษณะ ตถาฉันนั้น หิจริงอยู่ หิจริงอยู่ ตปฺปุริโสอันว่าตปฺปุริสสมาส ตปฺปุริโสอันว่าตปฺปุริสสมาส อุตรปทัตถปทานโนมีอัตของบทหลังเป็นประธาน มีอัตของบทหลังเป็นประธาน อุตรปทัตถปทานโนมีอัตของบทหลังเป็นประธาน อิติดังนี้แล นะ ดูสมาธินะครับอุตรปทัตถปทานะนับไปกี่ศัพท์ กี่ศัพท์สี่ศัพท์กี่สมา
สามสมา
สามสมาสมาอะไร
เป็นวิเศษณะ
ปทานะลิงเดิมไปลิงไรปทานะ
นับปุงสกรี
นะปุงลิงเปลี่ยนไป
เป็นพหุสมา
ผู้สมาอัดของบท
ตับ
หลัง
เป็นวิเศษณะ
บทหลังบทหลัง อุตระอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
หน้า
ข้างหน้าก็เป็นวิเศษนุตอวิเศษณะอุปปทะสิครับนะ เป็นพระอุสมาโดยมีฉัตถีตาบและวิเศษณะปุพพทะ กรรมทิมาอยู่ภายในนะครับถ้าวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ ปทัสสะอัตโถปทัตโถครับ อัตโถว่า อาจปทัสสะของบทปทัตโถชื่อว่าปทัตถะแปลว่าอาจของ บทได้แล้วครับสมาธิหนึ่งเป็น ฉัตถีตาบต่อไป อุตโรจะโสปทัตโถจาติอุตรปทัตโถ อุตโรจะอันว่าข้างหลังด้วยโสนว่าข้างหลังนั้นปทัตโถจะ เป็นอาจของบทด้วยอิติเพราะเหตุนั้นอุตรปทัตโถชื่อว่าอุตรปทัตถะแปลว่า อาจของบทหลัง ต่อไปสมาสุดท้ายอุตรปทัตโถปทานัง ยัสสาติอุตรปทัตถปทานโน อุตรปทัตโถอันว่าอัตของบทหลังประธานัง เป็นประธานยัสสะสมาสสะ ของสมาสใดอธิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้นโสสมาโสนว่าสมาสนั้นอุตรปทัตถปทานโนชื่อว่าอุตรปทัตถปทานะแปลว่ามีอัตของบทหลังเป็น ประธานครับมีอัตของบทหลังเป็นประธานนะ เป็นฉัตถีทวิปทะตุริยาธินะพุสมาโดยมี ฉัตถีตับและวิเศษณะปุพพทกรรมสมาอยู่ภายในนะครับ มาดูคำอธิบายครับ ตปปุริโสครับมาจากตะกับปุริสะนะครับโดยถ้าวิเคราะห์ว่าตัสสะกับปุริโส ตัสสะตัวนี้นะครับถ้าเราเรียนในการกะตัสสะตัวนี้นะครับ สามีท่านบอกว่ามีอยู่3อย่างใช่ไหมครับมี1วิเศษณะ2ฐานีและ3อาคมีครับ1คือวิเศษณะ2อาคมี3ฐานีถ้าลืมแล้วกลับไปดูที่ฉัตถีพัฒน์ครับนิมนต์กลับไปดูนิดนึงครับ ใน ฉัตถีวิพัฒน์ของการกะครับนะ หน้าที่202ใช่ไหมครับ202นะ ท่านบอกว่านะครับ สามีเนี่ยนะครับมีทั้งหมดอยู่3อย่างนะครับนะ ก่อนที่ขึ้นคาถานะครับท่านบอกว่าวิเศษณฐานีอาคมีวิเศษณทวิโทปิอัตโถสามีนามาติเนี่ยนะครับนะสามีมีทั้งหมดอยู่3อย่าง1วิเศษณะ2ฐานีและ3อาคมีนะครับตัสสะตัวนี้นะครับเป็นวิเศษณะนะครับในอัต3อัตนั้นนะครับนะในอัตวิเศษณะอัตฐานีและอาคมีนะครับตัสสะตัวนี้เป็น วิเศษณะนะครับนะ อ่านได้เลยนะครับนะ ตาปริโสมาจากตัสสะกับปุริโสข้างหน้าเป็นรูปวิ ขอตัสสะตัสสะลงสาชาถีวิพัตตัสสะตัวนี้ลงในอัต วิเศษณะใช่ไหมครับนะวิเศษณะนะครับนะ เพราะฉะนั้นตัสสะบริโสสองบทนี้นะครับ บทไหนนะครับ แปลก่อน ปุริโสบทหลังใช่ไหมครับนะ ท่านบอกว่าเป็นไปล่วงแล้วซึ่งคุณคือวิเศษณะนะครับหมายถึงว่า ข้ามจากบทข้างหน้าไปแปลอ่านของบทหลังก่อนนั่นเองครับคำว่าเป็นไปล่วงแล้วซึ่งคุณคือวิเศษณะครับตาปุริสศัพท์นะครับเป็นไปล่วงแล้วซึ่งคุณคือวิเศษณะนะครับ ได้แก่แปลอ่านของบท หลังเพราะฉะนั้นนะครับในคำสุดท้ายท่านนะครับหิเป็นการยืนยันว่า ตาปุริสมาสมีอาจของบทหลังเป็นประธานนะครับแต่ข้างหน้าต้องบอกว่า เหมือนอย่างว่าอันว่าตาปุริสศัพท์เป็นไปล่วงแล้วซึ่งคุณคือวิเศษณะนะครับแม้สมานี้นะครับเป็นไปล่วงแล้วซึ่งคุณคือวิเศษณะฉะนั้นเหมือนกัน ก็แสดงว่าล่วงแล้วตัวนี้ได้แก่ข้ามบทหน้าไปแปลอ่านของบทหลังนะครับ นะเพราะฉะนั้นข้อความนี้ไม่ชัดเจนก็เลยยืนยันข้างล่างให้อีกครั้งหนึ่งว่าจริงอยู่ตาปุริสมาสมีอ่านของบทหลังเป็นประธานนะครับ สมาสนี้นะครับก็เลยได้ชื่อว่าเป็นตปปุริสสมาสนะครับโดยชื่อตามความเป็นจริงด้วยครับเป็นอนุวัฒนามด้วยนะครับ เพราะท่านบอกว่าสมาสนี้นะครับ ไปเหมือนกับตปปุริสศัพท์นี้เลยครับเหมือนศัพท์นี้ครับ แสดงว่าสมาสนี้นะครับ เป็นสมาสที่ใช้ในการเปรียบเทียบเหมือนกับปุริสศัพท์ครับ นะ เหมือนตรงที่ว่ามีอรรถของบทหลังเป็นประธานนะครับ แสดงว่าทั้งสามสมาสเลยครับทั้งกัมมะทิคุและตปปุริสมาสมีอรรถของบทหลังเป็นประธานหมดเลยครับ นะ สามสมาสนี้มีอรรถของบทหลังเป็นประธานหมดเลยนะครับนะ แสดงว่าในตปปุริสมาสมีการแยกนะครับแยกย่อยอีกนะครับนะตปปุริสมาสนะ แยกย่อยประเภทนะครับใหญ่อยู่นะตปปุริสมาสมีอยู่สองประเภทครับมี มิสกะตปปุริสสมาสกับสุทธะตปปุริสสมาสมิสกะนี่แปลว่าผสมนะครับมีลักษณะผสมนะ ส่วนสุทธะนี่แปลว่าล้วนๆครับมิสกะนะครับไม่เอากัมมะกับทิคุครับ ถ้าเป็นตปปุริสมาสตรงๆหมายถึงว่าบทหน้าประกอบด้วยทุติยาจนถึงสัตวิภัตนี่เขาเรียกเป็นสุทธะตปปุริสสมาสครับ เป็นตปปุริสมาสล้วนๆครับนะ ดูในเล่ม ที่นี้มีนะครับนะท่านเปิดดูได้นะครับหน้าที่อะไร32นะครับนะตปปุริสสมาสไม่อยู่ สองอย่างหนึ่งมิสกะตปปุริสสมาสแล้วก็สุทธะตปปุริสสมาสนะครับนะแล้วเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ครับแต่ละขึ้นก่อนก็เอาตามสมาสก็ได้นะ ถ้าเอาตามสมาสก็ เอานะครับตามสมาสคือกรรมะกับที่โคขึ้นก่อนใช่ไหมครับก็เป็นมิสกะก่อนเลยครับมิสกะตปปุริสมาสแล้วก็ไปที่สุทธะตปปุริสมาสทีหลังนะครับนะ มิสกะนะครับแปลว่ามีลักษณะผสมนะครับมีลักษณะผสมนะ หมายความว่ามีอรรถของบทหลังเป็นประธานอยู่นะครับแต่บทหน้าลงปริพัฒน์นะครับนะเป็นบทขยายไปนะครับส่วนถ้าเป็นสุทธะนะครับ บทหลังเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับเป็นประธานนะครับแน่นอนเลยครับนะ บทหน้าเป็นบทขยายอย่างเดียวครับบทหน้านะครับนะตั้งแต่ทุติยาทุติพัฒน์ครับ ตปริสมาสมีอยู่สองประเภทมีมิสกะตปปุริสมาสกับสุทธะตปปุริสสมาสนะครับเพราะฉะนั้นกรรมะที่สมาสกับที่กุสมาสได้ชื่ออย่างหนึ่งว่า มิสกะตปปุริสสมาสนะครับนี่แหละครับเป็นที่มาของ อุภยตปปุริสมาส ถ้าท่านเรียนสนามหลวงมานะครับท่านจะนะครับ ในกรรมะทยมาสนะครับไม่มีณไปเสร็จอยู่ใช่ไหมครับตปปุริสมาสก็ไม่มีแต่ว่าท่านมาบอกว่าเป็นอุภยะตปปุริสมาสเฉพาะณนิบาตอย่างเดียวใช่ไหมครับณท่านบอกว่าเป็น นะครับอุภยะตปปุริสมาสก็เอาจากตัวนี้นะครับอธิบายครับแต่บังเอิญว่าเอาไปแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วทั้งหมดเลย นะครับได้ชื่อเป็นตปปุริสมาสหมดใช่ไหมครับทั้งนะครับกรรมสมาสทั้ง9ประเภทแล้วก็ทิคุสมาสทั้ง2ประเภทได้ชื่อว่าเป็น ชื่อว่าตปปุริสมาสทั้งสองเลยครับนะชื่อว่าตปปุริสมาสโดยประเภทว่ามิสกะตปปุริสมาสครับ พอไปถึงณนิปาตะท่านก็เลยจัดว่าเป็นอุภยตปริสมาสก็ตรงนี้แหละครับนะที่มาของอุภยตปริสมาสครับ แต่ว่าตามศัพท์ตรงๆมีแค่อุภะใช่ไหมครับอุภะตปริสมาสนะครับอุภะตัวนี้จริงๆแล้วหมายเอากัมมะกับ ทิคุไม่ได้หมายเอาณนิปาตใช่ไหมครับเพราะว่าณนิบาตเป็นส่วนหนึ่งของ กัมมะทิสมาสแค่นั้นเองครับนะ แต่ถ้ากัมมะทิสมาสมีทั้งหมดอยู่9เลยทิคุก็2เห็นไหมครับว่าท่านเอาไปแค่ ส่วนเดียวนิดเดียวเองใช่ไหมครับส่วนนี้ส่วนน้อยด้วยครับแค่หนึ่งเดียว นะครับถ้ารวมทั้งหมดมีทั้งหมดเท่าไหร่11นะครับท่านเอาไปแค่หนึ่งเดียวครับ นะว่าเป็นอุปยะตาปริสมาสครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราต้องการเรียกชื่อนะครับ รวมนะครับกัมมะทิคุได้ชื่อว่าเป็นตาปุริสมาสอยู่ในตาปุริสมาสหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมาสก็เหลือแค่อายุสมาสตาปุริสมาส ภูมิสมาสแล้วก็ทวันตสมาสนะครับแล้วก็ตาปุริสมาสแบ่งออกเป็นอีก2นะครับมิสกะกับ สุทธะใช่ไหมครับนะแล้วมิสกะนะครับนะกัมมะนะครับสมาสก็แบ่งออกไปอีกครับเป็นกัมมะกับทิคุใช่ไหมครับนะแสดงว่าแบ่งออกไปทีละนะครับ ทันไหมครับภาพใหญ่เป็น ตาปุริสสมาสนะครับแล้วก็แบ่งจากตาไปเป็น2นะครับมีมิสกะกับ สุทธะแล้วก็มิสกะนะครับนะแบ่งออกไปอีกนะครับเป็น นะครับกัมมะใช่ไหมครับนะในกัมมะพอกัมมะก็แบ่งแยกเพศไปเป็น กัมมะ9แล้วก็มีทิคุอีกหนึ่งใช่ไหมครับนะแยกไปทิคุอีกนะครับ จริงๆแล้วทิคุสมาสก็จะอยู่ในวิเศษณะปุพพทกรรมสมาสแต่ไปชื่อพิเศษไปหนึ่งนะครับ ตัวนี้หลักๆให้ท่านเข้าใจตรงคำว่าตาปุริสาก่อนนะ ตาปุริสาแปลว่าบุรุษของพระราชาพระองค์นั้นนะครับในคำว่าตาปุริสานะครับในการแปลของคำว่าตาปุริสามีอาจของบทหลังเป็นประธานโดยข้ามบทหน้าไปใช่ไหมครับข้ามบทหน้าไปนะครับแล้วสมาธินี้ได้ชื่อว่าเป็นตาปุริสาเพราะไปเหมือนกับตาปุริสาศัพท์นะครับตัวนี้ใช้คำว่าเหมือนกับเหมือนนะครับ นะ สมาธินี้นะครับได้ชื่อว่าตาปุริสะเพราะเหมือนกับตาปุริสะศัพท์นะครับ แล้วชื่อตัวนี้เป็นอนวัฒนามด้วยนะครับชื่อตามความเป็นจริงนะครับนะ วันนี้รู้ความหมายคำว่าตาปุริสะแล้ว นะครับ ได้สองสมาธิเลยครับทีเดียวครับกรรมสมาธิรู้ความหมายไปแล้วตาปุริสมาธิ รู้ความหมายของสมาธิไปแล้วนะครับนะ ตรงนี้มีสงสัยอะไรไหม ถ้าเป็นตาปุริสะตรงๆเลยใช่ไหมครับแปลว่าบุรุษของพระราชา สมาธินี้นะครับแปลว่าชื่อว่าตาปุริสมาธิเหมือนกันใช่ไหมครับได้ชื่อว่าตาปุริสะเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับตาปุริสะศัพท์นะครับ สมาธิเหมือนกับตาปุริสะศัพท์นะครับ สมาธิเหมือนกับตาปุริสะศัพท์นะ ใช่ครับ ท่านบอกว่าเป็นไปล่วงแล้วซึ่งคุณคือวิเศษณะคือบทหน้าครับแล้วก็เอาอัดของบทหลังเป็นประธานนี่นะครับ สุดท้ายท่านก็เลยสรุปให้ชัดเจนเลยว่านะครับอุตตรปทตฺถปฺปธาโนหิตปริโสครับนะ จริงอยู่ตปริสมาสมีอัดของบทหลังเป็นประธานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำตัวรูปทั้งกรรมะสมาและทิคุสมาต้องตั้งกรรมะกับทิคุชื่อว่า ตาปุริสมาด้วยด้วยสุดว่าอุเพตาปุริสานะครับ อุเพตาปุริสานะครับ แต่ถ้าเป็นตาปุริสมาตรงๆเขามีสูตรลงเฉพาะเขานะ ตัวนี้ตั้งเฉพาะกรรมะกับทิคุได้ชื่อว่าเป็นตาปุริสะนะครับนะตาปุริสสมาสครับ ผ่านไหมตรงนี้ ได้ไหม ทั้งเงียบนี่มีสองกรณี <laughs> นี่ก็คือเข้าใจสองไม่รู้เรื่องเลย นะ อยู่เพศที่สอง <laughs> บอกว่าญาณอุเบกขากับอัญญาณอุเบกขานะ นิ่งเพราะรู้กับนิ่งเพราะไม่รู้นะ แต่ว่าผม จะไม่เอาว่านะครับนิ่งเพราะรู้นะ เอาเหมือนกันในการลงปฏิโมกข์ไงครับนะเอวะเพตันตริยามินะครับผมส่งมาอย่างนี้นะครับพวกท่านนิ่งแล้วเนี่ย นะครับ
ตัว
ใช่ครับเว้นสามครับวิเศษสนุตวิเศษ
วิเศษโนมายะ
แล้วก็อุปมาครับ
มามุตระ
ครับ
ไม่ใช่ตับ
ใช่ครับไม่เหมือน แต่ว่าโดยมากใช่ไหมครับท่านเอาโดยมากไปนะครับนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีเดี๋ยวถึงบอกให้ทีหนึงครับนะ ว่าไง
สูตร
ครับสูตรตั้งชื่ออย่างเดียวครับ
ที่แล้ว
ตัวนี้สูตรตั้งชื่อพิเศษเข้ามาเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งชื่อครับ หนึ่งก็คือบทติดต่อกันและชื่อกรรมสมาและกรรมสมามาตั้งชื่อเป็นตัปปริสมาสครับ ตั้งซ้อนชื่อสองชื่อครับ แต่ชื่อนี้เป็นชื่อ ใหญ่นะครับครับลักษณะนะครับนะ ของตัปปริสมาสได้เห็นชัดเจนขึ้นครับ
เวลาตั้งก็ตั้งสูตรนี้ก่อน
ไม่ตามตัวนี้สุดท้ายครับ ต้องบทติดต่อกันและชื่อกรรมสมาสก่อนนะครับโดยพาเป็นปกตินะครับแปลงพันตาเป็นมหานะครับเรียบร้อยแล้วถึงจะตั้งด้วยสูตรนี้ครับมีเราเป็นมหาบริษัทเนี่ยนะครับถึงจะตั้งนะครับกรรมสมาสชื่อตาปริสมาสครับ แล้วถึงจะมาลงวิพัฒน์ได้
เรียกกินเรียกใหญ่
แต่ตัวนี้นะครับเอาลักษณะมาอธิบายนั่นเองครับนะครับ เอาลักษณะนะครับว่าไปเหมือนกับตาปริสาสามีกมลหลังวิธานครับ นะครับ ต่อไปครับดูคำสั่งทำตัวรูปต่อเลยครับ ตะโตนามพยปเทโสสยาธิยุปตินะครับ ตะโตต่อจากนั้นนะครับ ตะโตต่อจากนั้นนามพยปเทโสอันว่าการตั้งเป็นนาม นามพยปเทโสอันว่าการตั้งเป็นนามด้วยครับ สยาทยุปติอันว่าการเกิดขึ้นแห่งวิภัตติมีสี่เป็นต้นด้วย อันว่าการเกิดขึ้นแห่งวิภัตติมีสี่เป็นต้นด้วย โหนติย่อมมี หลังจากตั้งกรรมสมาสเป็นตปสมาสเรียบร้อยแล้วก็ตั้งเป็นนามหลังจากตั้งเป็นนามแล้วขั้นตอนของนามก็ลงวิภัตติมาลงสี่เป็นต้นครับ ลงสี่เป็นต้นก็หมายความว่าท่านลงวิภัตติได้ทุกวิภัตตินะครับแต่ว่าในรูปวิเคราะห์นะครับท่านจะลงเฉพาะปฐมาอย่างเดียวใช่ไหมครับลงสี่หรือลงโยนะครับแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วลงวิภัตติได้ทุกวิภัตตินะครับตามที่เราไปใช้งานจริงได้เลยครับนะ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าสยาทยุปติมายสีอาทิอุปติ การเกิดขึ้นในวิภัตติมีสี่เป็นต้นหรือการลงวิภัตติมีสี่เป็นต้นนะครับนะ ต่อไปครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับอะยังปานะตปริโส อภิเทยวจโนปรลิงโคจะครับ ปนะแต่ว่าครับ ปนะแต่ว่าอายังตปริโสอันว่าตปริสสมาสนี้ อายังตปริโสอันว่าตปริสสมาสนี้ อภิเทยวจโนจะ มีวจนะเหมือนวจนะของบทที่ถูกกล่าวด้วย มีวจนะเหมือนวจนะของบทที่ถูกกล่าวด้วย อภิเทยะมาจากพิบทหน้าครับทาธาตุนายปัจจัยครับ อภิบทหน้าทาธาตุนายปัจจัยลบนันุพันธ์ทิ้งแล้วก็แปลงอากับยะเป็นเอยยะแสดงว่าพิเทยะกับวาจานี่แปลเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าธาตุคนละตัวแค่นั้นเองครับ แปลว่าถูกกล่าวเหมือนกันครับอภิเทยะกับวาจาเมื่อเช้าที่พูดไปนะครับนะ มีวจนะเหมือนวจนะของบทที่ถูกกล่าวด้วยปรลิงโคจะมีลิงเหมือนลิงของบทหลังด้วยครับ ปรลิงโคจะมีลิงเหมือนลิงของบทหลังด้วย มีลิงเหมือนลิงของบทหลังด้วยโหติ ย่อมเป็น โหติย่อมเป็น นะครับ อภิเทยะกับวิเศษณะใช่ไหมครับ อะไรนะ วิเศษยะ ใช่ครับตัวนี้ตัววิเศษยะนะครับนะ คำว่าตาบริษัทตัวนี้นะครับท่านพูดเพียงแค่ส่วนเดียวนะครับนะ จริงๆแล้วทั้งสองบทนี้ไม่เข้าสมาธิและชื่อตาบริษัทสมาใช่ไหมครับแต่ว่าในที่นี้นะครับ ท่านพูดถึงบทหน้าอย่างเดียวครับ ท่านบอกว่าบทหน้านะครับ เมื่อเข้าสมาสกับบทหลังแล้วนะครับให้มีลิงกับวจนะนี่เหมือนบทหลังไป นะครับเป็นหลักเลยนะ เช่นมหันโตกับปุริโสมหันโตเป็นอยู่ข้างหน้าปุริโสอยู่ข้างหลังนะครับนะ ปุริโสตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นวาจาหรืออภิทยะหรือวิเศษยะใช่ไหมครับเรียกชื่อได้หลายอย่างนะ ส่วนมหันโตตัวนี้นะครับนะ ท่านบอกว่าตัวนี้นะครับตปริโสหมายถึงบทหน้าตัวนี้บทเดียวครับ ท่านบอกว่าให้มีวจนะเหมือนวจนะของบทที่ถูกกล่าวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นปุริโสมหันตาก็ต้องมีรูปเป็นมหันโตถ้าเป็นปุริสาต้องมีรูปเป็น มหันตาใช่ไหมครับในรูปวิเคราะห์นะครับลิงแหละครับ เหมือนกันนะครับถ้าปุริโสก็ต้องเป็น ปุงลิงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงครับเช่นมหาอุปาสิกาต้องมีรูปเป็น มหาตีหรือมหันตีใช่ไหมครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับลิงตามบทหลังไปนะครับ ทั้งสองอย่างนะลิงนะครับแล้วก็วจนะใช่ไหมครับลิงกับวจนะนะ ส่วนวิภัตท่านไม่ได้พูดถึงไว้ เหตุผลที่ไม่ได้พูดถึงเพราะว่า ในตปริมาณมีทั้งหมดกี่ประเภทครับมี3นะครับคือมีกัมมะทิคุแล้วก็ตปริมาณตรงๆใช่ไหมครับนะประเภทสุทธะนี่นะครับ บทหน้านะครับนะถ้าเป็นกัมมะทิคุลงปฐมาส่วนถ้าเป็นสุทธะลงตั้งแต่ทุติยาจนถึงสัตตมีนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าวิภัตท่านก็เลยไม่พูดไว้ ท่านพูดไว้แค่2ประเด็นคืออะไรครับ วจนะกับ ลิงนะครับวจนะกับลิงนะครับนะวจนะกับลิง แต่ถ้าเป็นกัมมะมาต้องเหมือนกัน3อย่างอยู่แล้วใช่ไหมครับมีลิงวิภวจนะนะครับนะ3อย่างนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกมิสกะนะครับนะมิสกะนะ ทั้งที่เป็นกัมมะกับทิโคทั้ง3อย่างเลยครับทั้ง ลิงวิภวจนะนะครับนิรุวิเคราะห์เหมือนกันนะครับนะเหมือนกันนะ ส่วนถ้าเป็นสุทธะตปริสมาสนะครับ บทหน้าประกอบด้วยทุติยาเป็นต้นไปแล้วก็วจนะอาจจะต่างกันได้ด้วยใช่ไหมครับนะเอกวจนะภูจนะได้ครับนะ ทีนี้ก็กำหนดเรื่องลิงเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ สมาสว่าโดยชื่อมีเท่าไหร่6เลยใช่ไหมครับเอาทีเดียวเลยนะครับสมาสว่าด้วยชื่อมี6มี1อาปยิวสมา2กัมมะทริสมา3ทิคุสมา4 6ครับตัวนี้วิธีการจำลิงนะครับ อาภิสมาเป็นณปุงสกลิงนะครับสมาหาราธิคุสมาหาราทวนสมาเป็นณปุงสกลิงเอกวจนะเพิ่มเอกวจนะเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอภิจิวสมาเป็นณปุงนะครับแต่ไม่ได้บุวจนะนั้นแสดงว่าได้2วจนะส่วนสมาหาระทิคุกับสมาหาระทวันทะเป็นณปุงสกลิงเอกวจนะ ภูสมาเป็นได้3ลิงที่เหลือครับนะครับที่เหลือตามลิงของบทหลังครับ นะ ที่เหลือตามลิงของบทหลังครับ เป็นหลักเลยนะ ถ้าจำอย่างนี้ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนิดนึงนะครับนะ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นบ้างนิดหน่อยนะครับนะ อีกเที่ยวนะครับถ้าเป็นอวิสมารูปเป็นนาปุงสกลิงถ้าเป็นสมาราธิคุสมาราธสมารูปเป็นนาปุงสกลิงเอกวจนะนะครับผู้สมารูปเป็น คุณศัพท์เป็นได้ สามลิงที่เหลือ ลิงตามบทหลังนะครับนะลิงตามบทหลัง แต่ว่ามีนิดหน่อยครับที่มีข้อยกเว้นบ้างนิดหน่อยครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่งครับ เอาใหญ่ๆไปก่อนครับ แสดงว่าการกำหนดเรื่องลิงก็มีประโยชน์มากเลยนะครับนะในภาษาบาลีนะ จะช่วยในการแจกพัทธมาลานั่นเองครับได้ถูกต้องนะ แล้วก็ดูสมาสได้ด้วยครับนะว่าเป็นสมาสอะไร ทันไหมเรื่องลิง ทันอีกเที่ยวนะ พระยุสมารูปตัวเป็น นาปงสกลิงนะครับอวิสมารูปตัวเป็นนาปงสกลิง สมาหาระทิโคสมาหาระทวันตสมารูปตัวเป็น นาปงสกลิงเอกาวจนะนะครับ สมหาระทิโคสมหาระทวันตสมารูปตัวเป็นนาปงสกลิงเอกาวจนะ ภูวิสมารูปตัวเป็น คุณศัพท์เป็นได้ ภูสมานี่เป็นได้สามลิงที่เหลือ ลิงตามบทหลังครับที่เหลือลิงตามบทหลังครับ นี่ก็ต้องใช้เวลานะครับนะ แต่ก็ทวนให้เรื่อยๆครับนะ เอาหลักไปก่อนแล้วก็ พูดทวนไปเรื่อยๆครับ หมดนะครับเรื่องของลิงนะครับ